ตามกฎหมาย PDPA หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับนายจ้างเองในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มีหน้าที่หลายเรื่องหลายราวมากที่ต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับกฎหมาย เริ่มตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่มีสถานะเป็นนายจ้างถ้ามองในมุมของผู้สมัครงานนะครับคือพูดง่ายๆตั้งแต่ว่าผู้สมัครงานเนี่ยเขามาสมัครงานกับเราเลยหรือแม้แต่บางครั้งผู้สมัครงานก็ยังไม่ได้มาสมัครงานกับเราโดยตรงนะฮะแต่เขาเผยแพร่หรือว่า เอาประวัติส่วนบุคคลของเขาเนี่ยไปไว้ในเว็บไซต์รับสมัครงานที่เราเรียกว่า recruitment web อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะต้องไปแตะสัมผัสกับข้อมูลส่วนบุคคลของ บุคคลภายนอกทันทีนะครับพอเข้ามาเป็นพนักงานของเราแล้วเนี่ยจนกระทั่งถึงการดำเนินการทางวินัยและการปฏิบัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานเนี่ยเราจะต้อง ทำอะไรต่างๆเยอะมากและต้องทำให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสอดคล้องกับกฎหมายแรงงานสอดคล้องกับกฎหมายแรงงานสัมพันธ์และก็กฎหมายความปลอดภัยกฎหมายอะไรอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับถ้ามองในแง่หนึ่งของตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยนายจ้างจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวสรุปให้ฟังอย่างเร็วๆนะครับ ทั้งก่อนและขณะที่ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของลูกจ้างเนี่ยนะครับเอาสถานะที่เขาเป็นลูกจ้างของเราแล้วนะฮะ ท่านจะต้องรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของลูกจ้างเพื่อวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติตามสัญญาเพื่อวัตถุประสงค์ อื่นๆที่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ แต่การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของลูกจ้างเนี่ยก็จะต้องอยู่บนหลักการที่สำคัญอันหนึ่งของกฎหมาย PDPA นะคือใช้เท่าที่จำเป็นและถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านจะต้องแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลให้ลูกจ้างให้ชัดเจน และแจ้งว่าจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลรูปแบบใดระยะเวลาเท่าใดลูกจ้างมีสิทธิอย่างไรบ้างตามกฎหมายคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ท่านต้องอนุญาตให้ลูกจ้างใช้สิทธิ์ กับข้อมูลส่วนบุคคลของเขาได้สิทธิ8อย่างที่เขามีไม่ว่าจะเป็นสิทธิการขอเข้าถึงข้อมูลสิทธิในการขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลสิทธิในการขอเพิกถอนความยินยอมอะไรบางอย่างที่เขาเคยให้เรามาแล้วนะครับรวมทั้งสิทธิในการที่ เขาจะขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขรายการข้อมูลส่วนบุคคลของเขา และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขาเองเนี่ยจะต้องได้รับการ ปกป้องคุ้มครองเรียกว่ารักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับดังนั้น ไม่ต้องพูดถึงเป็นสิทธิ์ก็ได้ตัวนายจ้างเองเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับถ้าจะต้องไปให้ Data Processor หรือว่า DP ดำเนินการเนี่ย DP ก็ต้องมีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกันนะครับ จะต้องมีการกำหนดฐาน การประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่สอดคล้องกับที่กฎหมาย PDPA กำหนดนะครับฐานความยินยอมเนี่ยเป็นพื้นฐานเราคุยกันไปแล้วนะครับแต่ถ้า ในหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่สะดวกกับการใช้ความยินยอมนะครับเราก็ต้องไปใช้ฐานอื่นที่เหมาะสมนะครับและที่สำคัญมากเลยก็คือการกำหนดเลือกฐานการประมวลผลข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับความเข้าใจของลูกจ้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันเคยมีเคสที่เกิดขึ้นใน GDPR ที่อยู่ในประเทศกรีกนะฮะนานมาแล้วนะฮะที่ลูกจ้างเนี่ยเข้าใจว่านายจ้างเก็บข้อมูลส่วนบุคคลบนฐานความยินยอมแต่ในความเป็นจริงเนี่ย ใช้ฐานของ legitimate interest หรือประโยชน์อันชอบธรรมของนายจ้างอย่างเงี้ยนะครับก็ไปฟ้องร้องเป็นเรื่องเป็นราวกันศาลก็สั่งปรับสิครับคราวนี้สั่งปรับนายจ้างนี่แหละ ว่าไม่ดำเนินมาตรการอะไรบางอย่างออกมาคิดเป็นเงินไทยก็หลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นเรื่อง ที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยเนาะแต่ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงจริงๆแล้วในกระบวนการของการที่เราจะมาทำ data flow นะครับคือจะไปวิเคราะห์ว่า Data อะไรบางอย่างที่เราวิเคราะห์ออกมาได้เนี่ยมันจะมีฐานทางกฎหมายอะไรมารองรับอันนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับและ ถึงบอกว่าจำเป็นจะต้องมี DPO หรือว่า Data Protection Officer เนี่ยมาคอยทำหน้าที่กำกับดูแลงานภาพรวมแบบเนี้ยเพราะว่าผู้บริหารของหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงเองเนี่ยก็ต้องทำมาค้าขายเนาะท่านก็ต้องทำภารกิจอะไรอย่างอื่นเพื่อที่จะพยุงฐานะทางธุรกิจขององค์กรเดินหน้าต่อไปหรือแม้แต่ถ้าเป็นองค์กรภาครัฐองค์กรภาครัฐวิสาหกิจเนี่ยก็มีภารกิจมากมายที่ต้องดำเนินการนะครับดังนั้น DPO ก็จะทำหน้าที่มาเสริมเรียกว่ามาคอยสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับก่อนที่จะไปถึงผู้บริหารระดับสูงทำหน้าที่ในการตัดสินใจนะครับจะต้องมีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลน่ะ ให้เพียงพอเลยเมื่อมีการส่งเมื่อมีการโอนข้อมูลจาก องค์กรของเราไปสู่บริษัทแม่ที่ต่างประเทศหรือโอนให้กับองค์กรภาครัฐอย่างเงี้ยนะครับตามที่ได้รับการร้องขอนะครับ จะต้องแจ้งลูกจ้างหากมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่วิเคราะห์แล้วปรากฏว่ามันมีความเสี่ยงสูงต่อการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นก็แปลว่าองค์กรก็ต้องมานั่งทำ DPIA นะครับหรือการประเมินผลกระทบ ของการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ไปวางแนวทางไปจัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยงอะไรต่อไปนะครับ หากอยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะครับถึงแม้จะไม่อยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดก็ตามแต่แนะนำนะครับให้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ DPO ที่มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีในกฎหมาย DPA เข้าใจกระบวนการมองเห็น flow การทำงานการไหลของข้อมูลอะไรต่างๆที่อยู่ในองค์กรรวมทั้งมีความ สามารถเนาะเรียกว่ามีทักษะ ใกล้ชิดกับการปฏิบัติงาน ในเรื่องของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยสำหรับข้อมูลในองค์กรอย่างเรายังคุยกันไปแล้วนะครับว่าการจะหา DPO ที่มีคุณสมบัติครอบคลุมรอบรู้เรื่องกฎหมาย แล้วก็ เรื่อง IT ก็ get ในรายละเอียดเข้าใจ business flow ในภาพรวมเนี่ย มันยากนะ ดังนั้นก็จะต้องมีการแต่งตั้งกันมาก่อนแหละนะครับ แล้วก็ไป train กันไปฝึกอบรมอย่างเข้มข้นกันนะครับ ในบางสถาบันเนี่ย อย่างเช่นสถาบันพัฒนาทักษะดิจิทัลเนี่ย ก็มีหลักสูตร certificate อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 40,000 บาทมั้ง ที่ องค์กรต่างๆ ก็ส่งคนของตัวเองไปนะครับ แล้วก็ไปฝึกอบรมเข้มข้นนะแล้วเอามาทำงานในองค์กร ซึ่งที่ผ่านมาก็มีองค์กรใหญ่ๆนะครับ ที่ส่งบุคลากรของตัวเอง ไปเรียนใน Certificate ของ DPO อันนี้นะครับ ก็แนะนำนะฮะว่า ก็เรียนกับสถาบันที่ มี cert ชัดเจนนะครับ มี know how มี tools อะไรต่างๆ ที่จะประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้เนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอย่างที่บอกไปก็จะทำงานใกล้ชิดกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคส โดยเฉพาะในเคสที่มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ไปทำหน้าที่ในการดีลรับมือ ระงับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งการแจ้งกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยมิชักช้านะครับ นั่นคือประเด็นที่สำคัญมาก นอกเหนือจากนี้ หาก พนักงานลูกจ้างของเราเนี่ย exercise สิทธิ์ของตัวเอง คือใช้สิทธิ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการลบทำลายข้อมูล หรือแม้แต่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ย มันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มันทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวม เรื่องแบบเนี้ยแล้วก็ไปดำเนินการโอเคไหมฮะ โดยทั่วๆไปเนี่ยเมื่อมีการรับคำร้องขอจากลูกจ้างให้ดำเนินการตามสิทธิของเขา มันก็ต้องมีกรอบเวลาสักนิดนึงว่าอ่ะการแก้ไขข้อมูลแบบนี้จะใช้เวลาสักกี่วัน นะครับ คือจริงๆมันไม่ง่ายเนาะ มันจะต้องตามไปแก้ในฐานข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเราเปิดดำเนินการธุรกิจขององค์กรกันมานานนะดังนั้น ข้อมูลที่เป็นชื่อนามสกุลของพนักงานเนี่ย อายุเพศอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในที่เดียวหรอก มันไม่ได้อยู่ที่ HR ที่เดียวหรอก มันต้องอยู่ในฝ่ายต่างๆด้วยนะครับ อย่างบัญชีการเงินก็ต้องมีข้อมูลของพนักงานแบบนี้ไอ้การไปแก้เนี่ย มันก็ต้องไปแก้ในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เคยเห็นไหมครับว่าแก้ข้อมูลของ HR เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าข้อมูลของทางบัญชีการเงินเนี่ยยังเป็นชื่อเก่านามสกุลเก่าของพนักงานอยู่เลยในบางองค์กรก็มี เรื่องมีราวแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่ พอมันมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบังคับใช้แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้ให้ดีนะครับ เพราะถ้าเกิดความผิดพลาดแล้วเขาร้องเรียนขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเป็นเรื่องเป็นราวมากน้อยแค่ไหนนะครับ และแน่นอนครับ เรื่องที่สำคัญ เวลาที่เราประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของลูกจ้างพนักงานของเราเนี่ย ธรรมดาแล้วเราจะใช้หลักความยินยอมเป็นพื้นฐานนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันไม่สะดวกกับการที่จะต้องไปขอให้พนักงานให้ความยินยอมกับทุกๆเรื่องทุกๆราวอ่ะ ดังนั้นมันจะต้องมีการปฏิบัติ ในบางเรื่องแทนที่จะไปใช้ความยินยอมนะครับแล้วก็บางทีพนักงานไปถามพนักงานว่าพนักงานยินยอมตรงนี้ไหมบางทีพนักงานก็ไม่อยากยินยอมนะครับเขาก็ไม่อยากมีข้อผูกมัดอะไรกับองค์กรนะครับดังนั้นเราเองเนี่ยจะต้องพร้อมเสมอกับกรณีที่พนักงานเขาไม่ให้ความยินยอมนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วเราเองจะต้องรู้นะว่าอะไรที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมอะไรที่ดำเนินการได้เลยโดยมีฐานอ้างอิงตามกฎหมายนะครับใน EP นี้ก็จะมาคุยกันสักนิดนึงนะครับว่าเราจะทำยังไงดีถ้ากรณีที่ ลูกจ้างพนักงานของเราไม่ให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวมในการใช้ในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเขานะครับพูดกันง่ายๆก็คือเราก็ไปอ้างฐานอื่นนั่นแหละ ถ้าเขาไม่ให้ความยินยอมอ่ะเราก็ไปอ้างฐานอื่นในการประมวลผลข้อมูลนั่นแหละมันมีฐานอะไรบ้างที่เรานิยมใช้กันนะครับ เอาฐานแรกก่อนอาจจะมีการใช้บ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ คือฐานประโยชน์สำคัญต่อชีวิตที่เรียกว่า vital interest เนี่ย มันเป็นกรณีที่ เวลาพนักงานเนี่ยหมดสติ เกิดการเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจนไม่อยู่ในสภาวะที่เขาจะยินยอมให้ข้อมูลสุขภาพเราได้เนี่ย เราก็สามารถใช้ฐานประมวลผลข้อมูลอันเนี้ย ในการที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือโดยใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data หรือข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวของพนักงานไปได้เลยเช่น นำส่งแพทย์เพื่อทำการรักษาพยาบาลตามอาการนะครับเราจะต้องไปรู้กรุ๊ปเลือดของเขาเพราะมันจะต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดให้กับเขาสมมติถ้ากรณีที่ต้องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอะไรหรอกอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็เป็นฐานหนึ่งที่เราจะสามารถอ้างได้นะครับแล้วกฎหมายก็รับรองไว้นะครับ บางเรื่องเป็นเรื่องที่นายจ้างจะต้องดำเนินการเพื่อ ปฏิบัติตาม ที่รัฐมอบหมายนะครับเราก็อาจจะใช้ฐานภารกิจของรัฐที่เรียกว่า Public Task ก็ได้นะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยฐานภารกิจของรัฐเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือนายจ้างเนี่ยจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อประโยชน์สาธารณะเช่นจะต้องแจ้งไทม์ไลน์การเดินทางของลูกจ้างนะครับในกรณีที่ตรวจพบและปรากฏว่าผลตรวจโควิด -19 เนี่ยเป็น positive นะครับก็จะต้องไปแจ้งไทม์ไลน์การดำเนินงานของลูกจ้างหรือแม้แต่ถ้าสมมติว่าองค์กรภาครัฐเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเรื่องโควิดเนี่ยนะฮะ เขาแจ้งมาให้เราส่งข้อมูลประวัติการเดินทางของลูกจ้างทุกคนสมมุตินะครับไปเพื่อ ออกคำสั่งทางปกครองหรืออะไรบางอย่างนะครับ เราก็ต้องดำเนินการ ตาม ฐานภารกิจของรัฐอันนี้แหละกับอีกกรณีหนึ่งก็คือนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ย ได้รับ อำนาจรัฐให้ปฏิบัติหน้าที่เฉพาะเจาะจงระหว่างกันนะครับอันนี้เคยคุยไปแล้วขอทวนให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น องค์กรเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนขับรถเอกชน นะครับคราวนี้กรมการขนส่งทางบกก็ว่ากันอย่างนี้ก็คือให้อำนาจสามารถจัดสอบ ดำเนินการอบรมผู้สมัครเพื่อสอบใบขับขี่ได้นะครับดังนั้น บุคลากรขององค์กรก็ของโรงเรียนสอนขับรถยนต์เนี่ยก็จะสามารถดำเนินภารกิจอะไรบางอย่างของรัฐได้โดยที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมถึงแม้ว่าเราจะเป็นองค์กรเอกชนก็ตามเพราะว่า องค์กรของรัฐเนี่ยให้อำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติงานไว้เฉพาะเจาะจงนะครับ แต่2ฐานเนี่ยมันนานๆมันถึงจะได้ใช้ทีนะฮะ3ฐานหลักที่เราจะใช้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามสัญญานะครับหรือเรียกย่อๆว่าฐานสัญญา เช่นชัดเจนมากเลยเรื่องการจ้างงานนะครับที่จะต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเก็บเรซูเม่ เก็บประวัติการทำงานของเขา เอามาใช้ประกอบการว่าจ้างนะครับแต่อย่างไรก็ดี notice ไว้เห็นนิดนึงนะครับว่าตามกฎหมายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ใช้ฐานการปฏิบัติตามสัญญาหรือฐานสัญญาเนี่ยกับข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวของผู้สมัครงานได้นะครับเช่นเพศเชื้อชาติอย่างเงี้ย กรุ๊ปเลือดอย่างเงี้ยข้อมูลสุขภาพต่างๆอย่างเงี้ยประวัติอาชญากรรมหรือว่า criminal record อย่างเงี้ยเราไม่สามารถใช้ได้ถ้าไม่ได้รับความยินยอมนะครับดังนั้นมีความจำเป็นที่ต้องแยกแยะให้ชัดเจนว่าข้อมูลอันใดที่เป็น general data ข้อมูลอันใดที่เป็น sensitive data แล้วจะใช้ ฐาน contract กับข้อมูลอะไรบ้างนะครับโดยพื้นฐานสรุปเลยก็คือถ้าเป็น general data นี่ใช้ฐาน contract ได้ถ้าเป็น sensitive data เนี่ยต้องไปใช้ความยินยอมก็จะได้ทำการขอความยินยอมในบางเรื่องเท่านั้นไม่ใช่ไปขอความยินยอมทุกๆเรื่องมันเกินความจำเป็นนะครับ แล้วมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยลำบากนะครับโดยเฉพาะ HR ที่ต้องรับมือกับเรื่อง ความยินยอมของลูกจ้างพนักงานนะครับ ถัดไปคือ ฐานประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรหรือว่า legitimate interest นะครับอันนี้จะเป็นฐานที่ มีความหมายกว้างและเปิดโอกาสให้องค์กรเนี่ยพิจารณาว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับองค์กรแต่ notice ไว้สักนิดนึงนะครับว่ามันเป็นประโยชน์กับองค์กรมันไม่ได้หมายถึงเป็นประโยชน์ของลูกจ้างซะหน่อยนะครับหรือมันอาจจะมีประโยชน์ของลูกจ้างบ้างเช่น ทำการประเมินผลการปฏิบัติแล้วขึ้นเงินเดือนลูกจ้างได้ประโยชน์นั่นแหละแต่ว่าการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ของลูกจ้างเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการขององค์กรอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ประเด็นที่สำคัญมากเลยก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของลูกจ้างในกรณีแบบเนี้ย มันจำเป็นที่จะต้องไป balance กับสิทธิขั้นพื้นฐานของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขานะครับส่วนว่าการที่จะไปประเมินว่ามันจะ balance ไหมยังไงเรียกว่า balance อย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูประกาศของสคส.ออกมาสักนิดนึงในอนาคตก็แล้วกันนะครับคุยไปก่อนว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์อันชอบธรรมเนี่ยเป็นฐานในการอ้างอิงในการ ปฏิบัติกับลูกจ้างของเรา ยกเว้นไว้แต่เรื่องบางเรื่องที่เราต้องขอความยินยอมคุยให้ฟังไปแล้วนะครับ กับฐานที่ 3 ที่เราใช้กันเยอะมากๆเลยคือการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ เช่น การปฏิบัติตามกฎหมายภาษีอากร การขอใบรับรองแพทย์พนักงานลาติดต่อกัน 3 วันอย่างเงี้ยเพราะจะต้องเอาไปรายงานให้กับผู้บริหารทราบนะครับ แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่ กฎหมายคุ้มครองแรงงานรับรองไว้ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ การปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยหมายรวมถึงการเบิกค่ารักษาพยาบาล ของพนักงานด้วย เพราะการเบิกค่ารักษาพยาบาลมันจะต้องใช้ข้อมูลสุขภาพ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็น sensitive data มาประกอบนะครับ อันเนี้ยเราก็ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาได้ แม้แต่การนำส่งประกันสังคมเรื่องภาษีนะครับ หรือการส่งเงิน ของลูกจ้างให้กับกองทุนกยศการหักเงินของลูกจ้างตามหมายบังคับคดีอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้โดยใช้ฐานการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย เพราะกฎหมายกำหนดให้ทำเราก็เลยต้องทำนะครับ นี่แหละคือ ฐานหลักๆนะครับ เรื่องราวที่ HR จะต้องรู้หาก HR เราจะไม่ขอความยินยอมจากลูกจ้างในการไปดำเนินการกับข้อมูลส่วนบุคคลของเขา นั่นเองนะฮะ